สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น อันนี้เราจะมาบอกความลับในแบบ Brookhaven กันนะคะ อย่างแรกนะคะก็ให้สร้างบ้านนี้นะคะ แล้วก็ นี่ ดำลงมาตรงนี้ค่ะ ตุ๊บ จะต้องแบบทำอย่างนี้นะคะปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะ มันก็จะเข้าได้นะคะ นี่นะคะให้มันเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็เดินมาใบที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ไปเดินไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอนะคะ นี่เปิดแล้วนะคะ ก็สามารถเอาเงินได้เลยนะคะ แล้ว ก็ออกมาได้แล้วนะคะ ก็ แล้วก็ไปเอา เป็นรถพยาบาลนะคะ แล้วก็นั่งตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ นั่งให้ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถือระเบิดนะคะ เลือกระเบิดก่อนค่ะ นี่นะคะก็ แล้วเรา ก็หยิบระเบิดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอารถ ออกนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกจักรยานที่คุณชอบเลยค่ะ จะเอา สองอันไหนก็ได้นะคะ นี่ก็ สามารถยกล้อได้เลยนะคะ นี่ ก็จะยกล้อได้ ถ้าถ้าคุณเอาถ้าเอาตรงนี้ออกนะคะ ก็ จะต้องออกแมปเข้าใหม่เลยค่ะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะต้องทำใหม่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ความลับที่หนึ่ง นี่นะคะคือร้านน้ำหอม นะคะ ตรงนี้คือบั๊กนะคะ กดสระผมนะคะ แล้วคุณก็กระโดด เอาตอนนั้นเป็นบั๊กนะคะ ก็ นี่แล้วก็ คุณจะต้องหาเพื่อนช่วยเพื่อเอารถเข็นมานะคะ เอารถเข็นมา คุณนั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วให้เพื่อนคุณอะมายืนอยู่แล้วก็เอารถเข็นมาให้คุณนั่งนะคะ คุณก็จะเดินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ โรงพยาบาลจะมีสองจุดนะคะ จุดแรกนะคะ ให้กระโดดขึ้นให้ได้ก่อนนะ พอขึ้นมาได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เคยขึ้นกระโดดตรงแท่นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะปึ๊บ นี่ก็จะได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ มาที่ห้องเอ็กซเรย์นะ ปรับตัวให้เล็กเกาะสุดก่อนนะคะ ให้เล็กอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็กระโดดเข้าไปในนี้นะคะ ก็จะทะลุมานะ ก็เดินไปตรงแผ่นไม้ก็จะเจอห้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็มองไปด้านใต้กดนะคะ มันก็จะมีบันไดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วให้ เออ ปรับให้ตัวใหญ่ก่อนขึ้นไปนะคะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ นี่ แต่ตรงบันไดเมื่อกี้เราเผลอวางนะคะ ไม่เกี่ยว ต้องไปกดปุ่มนั้นจนกว่าจะขึ้นมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย